ใจตรงกันได้กิน
มา เฮ้ยไปเลยอุ้ม
หยุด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 ฉันมาหมดแล้ว มา
อืม
มา
เฮ้ยโอ๊ย
คุณโกงฉันป่ะนี่
ไม่ได้โกง
หยุดฉันมาหมดแล้ว เดี๋ยว
ว่า
เดี๋ยวซื้อมีกันฮะมา
มา ไปเลยอุ้มไป
หยุดพอแล้วฉันหมดแล้ว มา
มา ไปอีกเลยอุ้มไป แม่นบ่ล่ะไม่เข้าใจตรงกันแท้อุ้ม
ป้าแซ่บบ่อิม
แซ่บครับ
หยุดฉันมาหมดแล้ว เห็นเลย
คุณไปหอดบ่นี่อุ้ม
โกงบ่เนี่ย
ว้าว มาตามันขึ้นแท้ตานี่
โอ๊ย ไปอุ้มไป
มาฉันมาแล้ว
แม่งมา
ฉันแล่นแล้วฉันแล่นแล้วมา มา
โอ๊ยแม่แล้ว
มาเร็วๆ คุณจะโกงฉันนะฉันอุตส่าห์แล่นไปมา
อุ้มอย่าสิ
เอาไหมเอาไหมคุณเอาซะเอาไหม
ตามกติกาเลยน้องอุ้มไป
ไปเลยอุ้มไป
เจ้าอุ้มนั่นน่ะเจ้ามันอุ้มนั่นน่ะ
นั่น อ้าว อุ้ม
มา หยุดเกียร์ก่อน
ไปไปเจ้าของเป็นคนชวนหมู่เล่นน่ะ
อ่ะ แซ่บน้องอุ้ม
หาคุณ
ใช่แล้ว
มา คุณออกซ่า
บ้าบ้าไม่เกี่ยวอุ้มไป
ถ้าจะยืนว่าอยู่เราเดี๋ยวคุณ
ไปอุ้มไปนั่งออกก็ได้ไม่ต้องเฝ้า ฟ้ากุ ต้มเย็นดีครับ
รักเฮียนะคุณรักเฮีย
ไปเลยอุ้ม
หยุดเศร้ากินเศร้ากินก่อน เศร้ากินก่อนมึงคุณ
ยัง
ฉันหมดแล้วไหม
มา
เดี๋ยว หาหมอกซ่าเด้อ โอเคป่ะ มา
ไปอุ้มไป ไปอุ้ม
เอาออกไปอีกน้องอุ้มยังขี้โกง
แซ่บ
บรรยากาศดีปะล่ะ
บรรยากาศดีครับจ้ะ
แซ่บปะลูก
แซ่บจ้ะ
เร็วละเร็วละเร็วน้องอุ้มมา
หยุดฉันหมดแล้ว เดี๋ยว ฉันเปลี่ยนแขนก่อน แขนมัน ฮะ
ไปอุ้ม
สันไว้อย่างมันต้องมีอย่างผิดพลาดจักอย่างแท้ละ
คุณนั่นล่ะ
บ่พลาดแม่เห็นอยู่ตรงกันไปเป็นกรรมการแม่เป็นกรรมการถูกต้อง ลารักเขามันขึ้นมาไก่เขาไก่เขา
แม่นปะล่ะ
มันก็อยู่นี่ล่ะคุณ เขากิน
ฮะ
นั่นสองนี่
ไปจะคว้าง
ไปแล้ว
ผู้เดียวไปแปลกประหลาดไป
แล้วว่าอะไรมาเรียนโปรแกรมนี่ก็ได้
เอาก็จะคว้างละ
หยุด หมดแล้ว ฮะ